มาดูวิธีให้ปุ๋ยปลาหมักกันนะว่า ให้ยังไงมีเพื่อนๆเคยถามมานะว่าวิธีให้ยังไง เนี่ยผมดูแล้วเขาน่าจะไปต่อได้อีกจะดูที่ว่าเขาจะใหญ่ได้ขนาดไหนนะ เรามาดูกันนะคนซ่อมรถปลูกผักครับ มีเสียงรบกวนก็ขอโทษด้วยนะ เพราะเขาน่าจะปลูกข้าวอีกรอบนึงแล้วเนี่ย รอบนี้ก็น่าจะปีใหม่ก็น่าจะได้เกี่ยว วันนี้เป็นที่23นะเดือน8 68นะ โรยบางๆไม่ต้องหนามากเพราะตอนนี้ เราไม่อยากให้เขาโตเร็วแล้วเพราะว่าเขาน่าจะโตเต็มที่แล้ว ได้ยินเปล่าไม่รู้นะ <laughs> เอาใหม่นะ ตอนนี้เราไม่อยากให้เขาโตเร็วแล้วเราอยากให้เขาแบบประคองประคองเอาไว้ดูว่าเขาจะโตได้ขนาดไหนเพราะเขาน่าจะโตได้เต็มที่แล้ว และไอ้ปุ๋ยหมักพืชสดเนี่ยมันไม่ชอบแสงแดดนะ เราโรยเสร็จแล้วเราก็เอาดินเนี่ยกลบหน่อยเพราะว่าตอนปลูกเนี่ยเราก็มีเผื่อไว้เติมดินอยู่แล้วตอนเนี้ย ดินมันต่ำลงเราก็เอาดินมา ใส่ เป็นดินหมักนะดูสิมันร่วนขนาดไหนนี่ เห็นไหม ก็เปิด นี่แล้วก็โรยบางๆกบปุ๋ยไม่ให้ปุ๋ยโดนแดด อย่างที่ตอนแรกผมเคยบอกเพื่อนๆว่า เวลาเราปลูก ในกระถางครั้งแรกที่ปลูกนะไม่ต้องใส่ดินให้มันสูง ให้เหลือไว้หน่อยหนึ่งเผื่อมันทรุดแล้วเรามาเติมทีหลังเนี่ยตอนนี้ แต่ถ้าเราจะเก็บกินเราก็ไม่ต้องเติม ตอนนี้ผมยังไม่เก็บกินไง ก็คือจะดูที่ว่าเขาจะถ้าต้นใหญ่กว่านี้มันจะขมไหม เพื่อนๆก็ดูนะงามทุกต้นเลย เนี่ยเวลาเราปลูก ผักนะเพื่อนๆเราก็ ต้องมาดูเขาดูอย่างเดียวไม่พอนะต้องแหวกดินมาดูด้วยนะว่าก้นกระถางเป็นไงปรากฏมันแห้งนิดหน่อยนะเนี่ย บางทีเรารดน้ำเรานึกว่ามันพอนะบางทีมันไม่พอเราต้องมาแหวกดูนะเปิดดู ใบไหนที่ไม่สวยก็เอาออก คุยเบาๆนะไม่ต้องคุยแรงคุยขอบกระถางนะไม่ต้องเข้าไปที่โคนต้นนะเดี๋ยวจะกระเทือนราก นะคุยเข้ามาหาต้นนะโกยเข้ามานะ ให้มาพูนให้ต้นมันพูนไว้อะ นี่ปุ๋ยหมักเราก็โรยบางๆ นี่ โรยเสร็จแล้วก็รดน้ำปลาหมักก็ได้น้ำเปล่าก็ได้แต่ว่า ถ้าเราไม่เอาดินกลบเดี๋ยวพอแดดออกเนี่ยไอ้ปุ๋ยมันจะโดนแดดมันไม่ชอบแดดราขาวมันจะตาย เราก็เอาดินหมักนี่นะดินหมักนั่นนี่นะนี่โรย บางๆโรยให้ทั่วๆ นี่วิธีเติมปุ๋ย ให้ปุ๋ยของคนซ่อมรถปลูกผักนะก็คือ ผมก็จะทำแบบนี้นะทุกครั้ง แต่บางทีลงคลิปไปเพื่อนอาจจะไม่ค่อยชอบดูอาจจะไปดูแบบอย่างอื่นอ่ะปุ๋ยหมักอะไรพวกเนี้ย พวกนี้ก็มีความสำคัญนะถ้าผักจะโตเร็วหรือโตช้าตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะ เนี่ยยิ่งใหญ่เพื่อนดูดิเริ่มเลยเนี่ยแต่มันสองต้นนะเพราะผมจะใส่สองต้น นี่มันงามจริงๆเลยเพื่อนๆดูนี่ ยังไม่มีแมลงยังไม่มีโรคนะใบนี้เกลี้ยงเลย นี่แหละผักอินทรีย์มันดีแบบนี้แหละ ถ้าหนารดน้ำทุกวันนะคิดว่าดินมันพอนะเนี่ยดินแห้งนะเนี่ย ดินแห้งผักมันก็จะไม่ค่อยสดชื่นนะ เราต้องหมั่นดูแลนะ อันไหนไม่ดีก็เด็ดทิ้งไป ดูเหมือนว่าดินจะพอมีความชื้นแต่จริงๆแล้วยังไม่ชื้นไม่พอนะความชื้น เราต้องลองคุ้ยดูเลยนะเพื่อนๆต้องเอามือคุ้ยเลย นี่แหละ วันนี้ฝนไม่รู้จะตกหรือเปล่า ทีแรกว่าจะไม่ทำคลิป ทำดีกว่าเพราะว่า อย่างน้อยๆมันก็เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะผู้ดูนะ เพื่อนๆอาจจะเห็นผมหมักดินบ่อยๆนะนี่แหละ เราต้องมีอาวุธลืมใส่ปุ๋ยเห็นไหมนี่ เราต้องเตรียมคลังไว้ให้พร้อมอ่ะคลังอาหารนะ ดินปุ๋ย เวลาเราจะใช้เราได้หยิบมาใช้ได้เลย นี่นะไม่ยากนะนี่ คลิปผมเนี่ยผมว่ามันง่ายที่สุดแล้วนะมันไม่มีอะไรยากนะเพื่อนๆ ชิมกันเห็นๆแล้วนะเพื่อนๆผักพวกนี้แปลกนะมันจะมียางขาวๆนะ ไม่รู้เพื่อนๆมีหรือเปล่าเวลาปลูก มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะว่ามันจะเป็นยังไง ใบเกลี้ยงเลยนะนี่ดูนะนี่ กรอบ มีความขมนิดๆจริงๆแล้วมันต้องไม่ขมใช่เปล่าไม่รู้ผมไม่รู้นะใครรู้ช่วยบอกทีนะมีความขมนิดๆขมนิดๆนึงอ่ะ แต่กรอบไม่กรอบแน่นอน มาดูวิธีให้น้ำปลาหมักนะเพื่อนๆไม่ยาก นี่น้ำ10 ลิตรนะ เมื่อกี้อยู่มุมนู้นนะเพื่อนๆตอนผสมนะแต่ตอนนี้มาอยู่มุมนี้นะ มันจะได้เห็น ภาพชัดๆหน่อย น้ำ10 ลิตร ขอโทษด้วยนะเพื่อนๆมันอยู่ริมถนนน้ำ10 ลิตรก็2 ช้อนแกงก็ได้ หอมนี่นะ เนี่ยประมาณเนี้ยแค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าใครมีเยอะก็ให้เยอะ คือให้ถี่หน่อย3 วันครั้งก็ได้ ถ้าจะให้โตเร็วๆก็3 วันครั้งกำลังดีแต่น้ำต้องลดทุกวันนะ นี่นะ นี่อีกต้นหนึ่งลืมอุ้ย ต้นยิ่งใหญ่ที่ก็ต้องยิ่งห่างนะ เนี่ยเราก็ลาดไปเพื่อนๆเอามือแหว่งหน่อยก็ดีมันจะได้ทั่วๆนี่ เรากะว่าเท่าไหร่ทั่วเราก็เอาเท่านั้นอ่ะนะ ถ้าไม่แหวกรู้สึกจะไม่ค่อยถึงนะ นี่นะ ไม่ยากใช่ไหมเพื่อนๆ ต้นไหนอ่ะที่ยังไม่โดน เนี่ยเพื่อนๆแค่นี้เองเพื่อนๆว่ามันยากไหม แล้วมันจะงามก็ดูแล้วกันเพื่อนๆให้แค่2อย่างแต่ว่าเราใช้ดินหมักนะก็เป็น3อย่างดินหมัก ปุ๋ยหมักพืชสดแล้วก็น้ำปลาหมักนะเนี่ย ผักมันก็โตแบบโตเอาโตเอาแล้วเพื่อนๆก็เห็นนะเวลาให้ปุ๋ยให้ไงเนี่ยมีเพื่อนๆถามมานะ หลายคนถามมานะ ก็พอดีวันนี้นึกขึ้นได้ กำลังจะให้ปุ๋ยพอดีเลยก็เลย ทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะ ดูแล้ว ก็ต้องหัดทำนะเพื่อนๆถ้าเรามัวแต่ดูแล้วไม่เคยทำเลยนะเวลาจะทำจริงๆเนี่ยมันจะทำไม่ได้มันจะทำเริ่มต้นไม่ถูกอะพูดง่ายๆ แล้วก็ดูเพื่อความบันเทิงนะก็จะเสิร์ฟคลิปไปหาเพื่อนๆกันประมาณ 3 ทุ่มนะ ไม่ชอบก็ผ่านไปเลยนะถ้าชอบก็เอาไปลองใช้ลองทำดูอันไหนไม่ดีผมเก็บไว้ แล้วถ้าสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มา ถามมา แล้ว อะไรอีก ไม่มีอะไรแล้วก็คงแค่นี้นะนึกไม่ออกว่าจะพูดอะไร ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับคนซ่อมรถปลูกผักครับ